ปู โอ้ปูหน่อย
สวัสดีครับไม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ วันนี้บ่าวกึม พยายามโต้งได้ปลาลูกคอกมาอันนี้เป็นโต้งเจ้าของนะครับเนาะ ส่วนที่แม่ใหญ่กำลังเลือกอยู่นี่เป็นโต้งของ หน้าเนาะครับเนาะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง มื้อเช้านี้เพิ่นไปเอาจักกระสอบปุ๋ยแผด
โอ้เลย
มื้อเช้านี้โต้งของหน้าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะครับเนาะมันได้หลายสองกระสอบปุ๋ยบ้างมื้อเช้านี้บ่าวกึมก็เลยลองไปเบิ่งที่หลัง มันได้ แนวพื้นหัวแต่ยามไปครับก็เลยได้มาเป็นพวกเข่งนี่ละ มาเกิมก็เลยเอาแค่นี้ละเอามาให้แม่ใหญ่เลือกเพราะว่า คนกรุงเทพพื้นที่มาเนาะครับเนาะให้คนกรุงเทพไปกินมาพี่อีหลานมาว่าดีกล่องพ่อพี่อย่าไปย่างตัดกล่องพอดีมาพี่ออกมาพี่ ข้างหลังพูด เออออกมามามาว่าดีกล่องก็ นางเอกหน่อยพ่อต้องว่าดีเอียง เอาให้กล่องเบิ่งที่ละ เอาให้กล่องเบิ่งเอียงหัน
กระเบือ
ปูน้อย
ปูยัง
ปูหน่อย
ปูน้อย เอาว่าดีกล่องก่อนว่าดีกล่องก่อน เออเก่งเก่ง เอาออกไปเรียนซะ เรียนเรียนเรียนผมด้วยนี่ไปไกลไปนะ อันนี้เราเกิมสิเฮ็ดหมก ปลาลูกคอกนะครับแล้วมันได้อยุ่หมกหนึงนี่ล่ะ ลองดู สดซ้ำใด สดพ่อบ่
ปู
ผักอีตูลาวบ่มีนะครับเด้อมื้อนี้บ่าวกึมสิใส่ผักอีตูไทย แทนก็ได้นะครับเนาะหรือว่าใบกะเพรา มา ปรุงสดสด หมกได้หมกเดียวนี่ล่ะหมกใหญ่เติบ
เบื่อหรอวะเพื่อนตุลาน่ะ
แซ่บ
ว่างกูก็ซื้ออยู่
ๆเนี่ยอย่างเดียวในตู้เย็นบ่
เออ
บ่ได้เบิ่งแล้ว เด็ดผักอีตูไทยมาแล้ว
ป้างไปเบิ่งดู
เบาใส่ผักอีตูไทยแล้วนี่ครับ เครื่องปุกๆเติบ เครื่องแกงตำเอง
ซื้อ กำหนึ่งตัวว่าง
แป้งนัวใส่ลงไปเลย ปรุงสดๆเฮ็ดสดๆหมกสดๆนี่ สดซ้ำใด โอ้ น้ำปลาร้าใส่ลงไป นี่ น้ำปลาแน่ ทุกๆพอดี จากการคำนวณนะครับเนาะ โดยฝีมือการเฮ็ดกับข้าว นี่ สดๆแบบนี้เลย เฮ็ดแบบธรรมดาโลกบ่จำเนาะครับเนาะต้องเอาแบบนี้ละนี่ นี่ ครบเครื่องเรื่องเล่าวทุกสิ่งทุกอย่างใส่เบิดแล้ว บัดนี้ห่อใบตองย่างครับผม ครับบอกกูนะ ปลาลูกคอกทั้งนั้นเลยครับ พื้นโล่งตรงคือที่ส่วนหนึ่งของฝูงนั่นแหละ บ่โล่งเบิดดอก ก่อนสิปิ้งก็ต้องห่อก่อนสันตัว เบิดบ่มีไง เฮ็ดหมกเดียวพ่อบ่เบิดบ่
เอาทั้ง นั่นมันแม่เว้ย
เอาทางไหน
ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นนั่นก็ง่าย
เอา บ่ทางหน้าอันวะ ทางหลัง
นั่นละ
เอาทางหลังสิบ่
ง่ายขึ้นเออ นั่นละ
ใส่สามอันไปเลย
ข้าบังดูของมันดิ
เอา
เอาอย่าเอามาใส่กูนะ
ห่อที่ละเจ้าข่อยห่อบ่เป็นเลย
เอา
เอาออกไปเรียนพูนอย่าเอามาพี่ตกตกด่าน
พ่อวะ พ่อวะเอาเดียว
ดีไปแล้วแม่ของลูกมันน่ะ
นะ
ยังโดดอยู่เลย
เอา โดดดงดง
โดดลงลงอยู่
แม่กระปูหนู
ไม่ต้องบีบขี้บีบตดหรอกครับเบิดเลยเนาะไง
มาบดมาบด
สองหมกเนาะ สองหมก
แม่ กระปู
หมกเดียวบ่พอครับ
นี้ไปแล้วนะ
หมกเดียวบ่เบิดนี่ยังดอก
กระปูออกไป
อยู่ซ้ายล่ะ
ไปไว้ใช้ล่ะ
กระปูรถอยู่ใต้ตารางเสียเราจะควักตัวเองเนาะ
ก็เด็กถืออยู่ดิ
สองตัว
บออีกตัวหนึงพอ
เนี่ยหยิบแค่เม็ดเดียวเนี่ยตัวหนึ่งของแม่มันหลุนไป
อืม
ไป
น้ำไหลหรอไม่ไงเขา
นี้ไปตรงแม่ของลูกมันน่ะ
แม่ของลูกมัน
แม่ของลูกมันหายไปแล้ว
จะบังกล้องพ่อจะบังกล้องพ่อคนไม่เห็นหรอกเออให้กล้องเบิ่ง พ่อบอก นี่
ว่าบางบนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยก่อนเถอะ ต้นเดียวบ่
อีกทั้ง
ไปกัน อืม นี่ไหนนี่บ่ ว่าสิเฮ็ดหมกเดียวบ่เบิด สองหมกคือเก่า แซ่บ
ตัวแม่นี่แม่มันเนาะ หลาย
แม่มันใหญ่บ่มันลงแค่ส่วนหนึ่งนี่ คิดว่า หูมันบอกไงวะ งานทางเดียวบ่ เรียบร้อยสองหมก แล้วแล้วเกาย่างไฟอ่อนๆครับผม บ่าวกึ่มบ่ได้กินโซ่หรอกเด้อครับเด้อเพราะว่าต้องรอกินข้าวแลงพร้อมกันกับนางเอกพุละ อันนี้ก็ย่างไว้สุกแล้วก็เก็บไปกินแลงเนาะครับเนาะขอบคุณที่รับชมนะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เอาเอาไปหน่อยมาอีกอะ เอาไปให้ใส่มั่งทำไง
เนี่ย
ใส่ละปูน้อยหนูไปใส่ละ
ก็ปล่อยไปแล้วตัวในถัง
เอาไปปล่อยจะถังพอบ่ปล่อยก็ไม่กิน